โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยว ผมจะมาสอนในวิธี การ หลอก หลอก หลอกกล้องเว็บแคมนะ โดยใช้โปรแกรม OBS นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ถ้าเราถ้าเราใช้โปรแกรม mob id dot th เนี่ยเป็นการล็อกอินหมอพร้อมให้ผู้ป่วยแล้ว เราจะต้องใช้เว็บแคม ในการถ่าย หรือถ้าไม่งั้น ประชาชนก็ต้องโหลดหมอพร้อมแล้วก็ถ่าย คิว อาร์ code ที่เราออกให้หรือเอา โอ ที พี ไปใส่ ทีนี้ เราก็ทีนี้ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วครับ แล้วก็ เอาไอ้ตัวเนี้ยมาล็อกอิน นะ ปึ๊บ เข้ามาในจุดนี้ ไปออกไปนะ ตัวอัด แล้วเรามาตรงจุดนี้ เราเพิ่มความน่าเชื่อถือ ทีนี้พอเรากดแบบเนี้ย มันกล้องมันจะวิ่ง ไปหาเว็บแคมซึ่ง อ่าอ่ามันจะไปหาเว็บแคมซึ่งมันจะให้เอาเว็บแคมไปถ่าย คิว อาร์ code อ่าในส่วนนี้ผมเซตไว้แล้ว มันเลยวิ่งหา OBS มันเลยเป็นหน้าจอดำแต่ผมไม่ได้เปิด OBS เลย อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการล็อกเอาท์ออกก่อน อ่ะผมจะสอนเป็นส่วน ในส่วนแรก จะเป็นส่วนในการ setting OBS ในการ setting OBS ก็คือ เอ่อพี่ต้องพี่ต้องทำทุกอย่างมีมีโปรแกรมที่ติดตั้งก็คือมี เค วาย ซี ติดตั้งให้เรียบร้อย ทำทุกอย่าง <coughs> ได้ จนถึงขั้นตอนนี้ นะพี่ต้องทำให้ได้ก่อนในจุดนั้น ส่วนของผมเป็นจุดทริค ที่จะไปใช้ในม็อบสีเขียว เอ่อ เราติดตั้ง OBS ตรงจุดนี้แล้วก็ next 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 ไปให้เสร็จเลย แล้วก็ ไม่ต้องเปิดใช้งานก่อนปิดไว้ก่อน นี่ขั้นตอนนี้ผมไม่ผมไม่ติดตั้งแล้วนะผมติดตั้งไว้แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นต้องต้องติดตั้ง OBS ก่อนนะแล้วค่อยติดตั้ง Visual Cam ติดตั้ง Visual Cam next แล้วก็เลือกเป็นสี่ แล้วก็ next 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 ไปให้เสร็จเลย เป็นการติดตั้ง OBS เสร็จพร้อม ปลั๊กอิน ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพอติดตั้งเสร็จแล้วให้เรามาเข้า OBS นะ เราก็มาเข้าโปรแกรม OBS เข้ามาปุ๊บมันจะเป็นหน้าจอแบบนี้ส่วนนี้ไม่มีนะ จะเป็นว่างๆ ให้เราเช็คตรงนี้ก่อน Visual Cam ถ้าติดตั้งและติดตั้งปลั๊กอินเสร็จต้องมี Visual Cam ขึ้น คลิกเข้ามา <coughs> คลิก Auto Start แล้วกด Start แล้วเราก็ย่อไว้ปิดไว้ ทีนี้ มันจะเป็นหน้าจอดำๆ มันจะยังถ่าย คิว อาร์ code ไม่ได้ เราต้องกดเพิ่ม กดบวกข้างล่าง Windows Capture และตรงนี้จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ในที่นี้ผมตั้งว่า DID กดบวก มันก็จะไปแคปจอทุกอย่างมา เราต้องเลือกเป็นตัวนี้นะ เอ เอ เนี่ย Code Notify Form เนี่ย ตัวนี้ แต่ยังไม่ได้ นี่มันไปเลือกมันไปเลือกไปเลือก อี เค วาย ซี มาแล้ว เราต้องทำการขยาย ให้เป็นหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ขยายเสร็จ เราทำครั้งเดียวนะ เราทำนี้ไว้ แล้วเราย่อไว้ อย่าปิดนะ ย่อไว้ ทีนี้เรามากลับไปที่ Chrome เราไปที่ตั้งค่า เพื่อที่จะให้ Chrome ไปใช้กล้อง OBS ตั้งค่าที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็ตั้งค่าความปลอดภัย ตั้งค่าเว็บไซต์ กล้องถ่ายรูป ตอนแรกมันจะเป็นกล้องตัวนี้ก่อน อ่ะ แต่ทีเนี้ยผมติดตั้งแล้ว ผมมาเลือกกล้องเป็น OBS Camera แล้วก็กดปิดไปเลย อ่ะ เมื่อกี้ผมลองใหม่ อ่ะ เมื่อกี้ผมลองเข้าเว็บใหม่นะ แล้วผมก็ปึ๊บ ผมลองกดความน่าเชื่อถือ เพิ่มระดับความน่าเชื่อถือ ยืนยันตัวตนด้วย ซี ไอ ดี เห็นปะโปรแกรม OBS มันไม่ค้างหน้าจอดำแล้ว มันถ่ายรูปไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งคน อพอทำเสร็จแล้วเราก็ออกจากระบบ แค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้วก็ทำคนใหม่ได้เลย อย่างแรกที่มาก็คือ เปิดม็อบตัวนี้ทิ้งก่อน เปิด OBS ขึ้นมาทิ้งก่อน เดี๋ยวมันจะมันจะจำค่าไว้เลย ตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วเราเซตค่าแค่ครั้งเดียว แล้วเราก็ย่อไว้ แล้วเราก็เปิด เค วาย ซี แล้วเราก็ทำงาน แค่นี้ครับผม น่าจะทำกันได้